น้ำส้มไหมจ๊ะ เล่นไม้นี้เลยเหรอวะ โฉ น้ำส้มไหมจ๊ะ น้ำส้มคั้นสดๆเลยจ้า
น้ำส้มค่ะ
น้ำส้ม 100% เลยค่ะ
น้ำส้ม 100% เลยค่ะ
เสร็จค่ะ
แม่ค้า ผมเอาน้ำส้มหนึ่งแก้วครับ
ได้เลยจ้ะ
น้ำส้มไหมคะ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน ผมเปลี่ยนใจครับผมซื้อร้านนู้นดีกว่า
น้ำส้มไหมคะ
ขอน้ำส้มหนึ่งแก้วครับ
ได้เลยจ้าสุดหล่อแป๊บหนึ่งนะ นี่จ้ะ
สดชื่นมากเลยอะครับส้มก็หวานด้วยอะ ผมไม่เคยเห็นส้มที่ไหนสีสดเท่านี้มาก่อนเลยครับ
100 บาทค่ะ
ฮะ100 บาทเลยเหรอ แต่สดชื่นขนาดเนี้ยผมจ่ายครับ นี่ครับ
อุ้ยขอบคุณนะคะสุดหล่อ บ๊ายบาย น้ำส้มเข้มข้น
ของปลอมยังไงมันก็เป็นของปลอมนั่นแหละจ้ะ น้ำส้มไหมจ๊ะ
น้ำส้มไหมคะ
น้ำส้ม 100% คั้นเองกับมือเลยจ้าน้ำส้มคั้นสดเลยจ้าน้ำส้มราคาถูกๆเลยจ้า
น้ำส้ม 100% เลยค่ะ น้ำส้มค่ะ
มุก
ไปไหนจ้าขนุน
ไปซื้อของมาโอ้ยร้อนเว้ย น้ำส้มแก้วดิ
ได้เลยเหมือนเดิมเนาะคั้นสดๆ 100% เลยนะ
น้ำส้มไหมคะน้ำส้มไหมคะ
มุก นี่ ร้านเปิดใหม่เหรอวะ
อืม
น้ำส้มไหมคะ
เดี๋ยว ฉันว่าฉันขอลอง กินร้านใหม่ก่อนได้ไหมวะ
ไม่ได้ สั่งแล้วห้ามยกเลิก
เอ้ย เก็บไปกินเองก่อนแล้วกันนะ
สุดหล่อน้ำส้มไหมคะ
เอาส้มสองแก้วเลยครับ
ส้มสองก็จะเป็นส้มๆนะคะ
จำไหมคะ
นี่จ้าเอาไปก่อนหนึ่งแก้ว นี่ได้แล้วจ้ะ
สด ชื่นมากเลยครับ
200 บาทจ้า
200นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะเนี่ย
ขอบคุณนะสุดหล่อมาอุดหนุนไหมนะจ๊ะ
จะมาทุกวันเลยนะครับ มุก ฉันว่านะ แกควรจะปรับปรุงสูตรนิดนึงนะเว้ย ร้านข้างๆเนี่ยเพิ่งมาเปิดใหม่ สดแล้วก็ใหม่กว่าแกตั้งเยอะเลยอ่ะอร่อยด้วย นะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยของแท้แต่ขายไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> นี่มันเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยคอยดูแล้วกัน
น้ำส้มไหมคะ น้ำส้มค่ะ
บอกผมมา ว่าร้านขายน้ำส้มร้านไหนขายให้เพื่อนผมคนนี้
ร้านนี้เลยค่ะวันนี้เนี่ยฉันยังขายไม่ได้สักแก้วเลย
มีอะไรเหรอคะคุณตำรวจ
คุณรู้ไหม ว่าเพื่อนผมกินน้ำส้มร้านคุณไปเนี่ย เขาบอกว่าอร่อยสดชื่นมากครับ ผมขอแก้วหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะรอแป๊บนึงนะคุณตำรวจสุดหล่อ
สีสดมาก
ได้แล้วค่ะ
ครับ
100 บาทค่ะ
โอเคครับ นี่ครับ100 บาท
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจ
สดชื่น โอ้สดชื่นมากเลยครับแม่ค้าขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
เฮ้ย ทำไมน้ำส้มสูตรพิเศษของฉันนี่มันขายดี ขายดีเนาะ
นี่ ฉันรู้นะ ว่าเธอเนี่ย แอบเอาอะไรไม่รู้ใส่ลงไปในน้ำส้มนี้เนี่ย เธอไม่คิดบ้างเหรอว่าถ้าคนกินกินเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย เธอจะรับผิดชอบไหวไหมฮะ และอีกอย่างนะกำไรที่เธอได้ไปเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกเธอต้องรับผิดชอบชีวิตคนเลยนะรู้เปล่า
ฉันไม่ได้ใส่อะไรลงในน้ำส้มเลยนะสิ่งเดียวที่ฉันจะใส่เนี่ยก็คือใส่ใจ น้ำส้มค่ะ น้ำส้มสดสด
แม่ค้าใส่อะไรลงไปในน้ำส้มทำไมตัวผมถึงส้มแบบนี้
ฉันไม่ได้ใส่อะไรเลยนะแล้วทำไมตัวคุณส้มแบบนี้อะ
ใช่คุณต้องรับผิดชอบ
นี่คุณก็บอกมาสิว่าคุณใส่อะไรลงไปเนี่ยตัวผมส้มหมดแล้วเนี่ย
ฉันไม่ได้ใส่อะไรเลย
สดชื่นมากเลยครับผมไม่เคยกินน้ำส้มที่ไหนสดชื่นเท่านี้มาก่อนเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่คุณ ยอมรับมาเถอะว่าใส่สารอันตรายลงไปในน้ำส้ม คุณต้องรับผิดชอบ วิน จับแม่ค้าคนนี้ไปได้เลย
ก็ฉันไม่ได้กินนี่ฉันจะใส่อะไรลงไปก็ได้อะมีสิทธิ์อะไรมาจับฉัน ปล่อยนะเว้ยเฮ้ยปล่อย โอ๊ย
เอ้า เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดตัวได้แล้ว ขอบใจนะที่ช่วยฉันเนี่ยจับแม่ค้าที่ชอบโกงลูกค้า งั้น เดี๋ยวฉันเลี้ยงน้ำส้มเองมา คนละ
เอ้ย
ยอกเสียงดังมากหูแตกหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวก็ส้มทั้งตัวหรอก
สดชื่นไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อาบน้ำก็ได้ไหมสดชื่นเนี่ย แค่นี้ไม่พอหรือไง